ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับมื้อนี้สิมา สาธิตการ ยัดขี้สูตรแคนถ้าท่านใดรู้สึกว่าแคนเจ้าของฟาวนะครับหนึ่งให้เหลาไม้ไผ่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ปาดปลายให้มันแหลมๆนะครับ เพื่อจิกในร่องแคนเพื่อยัดแล้วก็เราต้องมีน้ำพร้อมนะครับ น้ำเพื่อบ่ให้ขี้สูตรมันติดไม้เราก็เทน้ำลงไป นะครับ บางคนใส่น้ำลายนะครับ แต่วันนี้ออกอากาศมันน่าเกลียดนะครับ ก็เลยเอาน้ำมันนี้ <coughs> ยัด อันนี้เอาไว้ขั้นตอนที่หลังนะครับ อันดับแรกเรายัดทีละช่อง จิกเข้าไปจังซี่ แต่ว่าต้องระวังครับ ต้องเฮ็ดให้มันบางๆที่สุดเด้อปลายนี่เพราะฉะนั้นมันสิงัดลูกแคนแตก นะครับ เสียงแปะจังสิบ่แม่นแตกเด้เพราะว่าเสียงไม้มันลั่น <laughs> เฮ็ดข้างเทิงเลยก็ ดันลงข้างล่าง นะครับ ข้างล่างพร้อม ทั้งสองฝั่งนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้แล้วแล้วก็มาฝั่งพี่ นี่ เรียบร้อยแล้วเราก็บีบยัดเข้า ยัดบีบเข้าไป แล้วก็เฮ็ดข้างเทิงบัดนี้ พัดเข้าไปกลาง ปั๊บ แล้วก็มาเฮ็ดข้างใต้ เฮ็ดคือกันครับ แล้วก็บีบขี้สูตรเข้าไป นะครับ แล้วก็เฮ็ด ข้างกลางคือเก่า นะครับ เต้านี่ขายเด้อครับเต้านี่นี่ เพราะข้างในมีเจ้าของ เป็นเกรด A นะครับปกติผมขาย หลายบาทอยู่เด้นะครับ ผมขายหลักพันพุ่นละนะครับเกรด A เด้อนี่ 5,000ขึ้นพุ่นละ แต่ว่านี่ บ่ทันได้มีผู้เอานะครับ ราคาบ่แพง กับแคนคุณภาพ ลองเป่าเบิ่งบัด รู้สึกว่ามันแน่น จูบดีว่าเรายัดแล้วนะครับ มันก็สิมีความรู้สึก แคนใหม่ก็พยายามยัดดูๆเพราะว่าขี้สูตรมันเหลวอยู่ นะครับคันมันเก่าแล้วขี้สูตรมันแข็งมันสิอยู่โตไปเองของมันอ่ะ มีเพียงเท่านี้ครับ อันนี้คือขายครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้ 0954821169 0954821169 ครับ ที่ A flat หรือว่า G sharp เหมาะสำหรับเป่าใส่ลำเรื่องต่อกลอนครับ หรือว่าลำก่อนผู้ชายนะครับก็ใส่ได้นะเกรด A ครับพี่น้องเป่าง่าย นะครับยัดขี้สูตรให้แน่นเรียบร้อย เช็คอยู่บ่เซานะครับ อันนี้เป็นแคนของผมส่วนตัวผมนะครับค่าของผมนี่สิดูแลดี เป็นพิเศษนะครับ ราคาก็เลยบ่ตก นะครับ คันผู้ใดมักผู้ใดถูกใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่บอกไปขอบคุณและสวัสดีครับ